ลูกมอลต้านะ ที่เล่าให้ฟังว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง จะลองมาดู นี่ก็6 วันแล้ว มันยังไม่สุกอะทุกคน มันยังเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดู คน มันเป็นแบบนี้อยู่เลย ไม่ดีขึ้นเลยจ้ะ อะไรเงี้ย เยอะแยะ ใกล้แล้วนะอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้อีกหรอก นัดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ มันก็ยังไม่สุก แต่มันใกล้แล้วแหละ ลูกใหญ่มาก ดอกเต็มเลยทุกคน เราจะโชคดีก็ต่อเมื่อคนอื่นเขาไม่เห็นหรือเขาไม่รู้หรือเขาไม่เก็บก่อนนะทุกคน แต่ถ้าคนอื่นเขารู้แหล่งอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้นี่ ไวมาก ราคามันดีกว่าบลูเบอรี่ โอ้โห เหมือนเต็ม เจริญพันธุ์แบบเต็มที่แล้วอะ ใหญ่กว่า ลูกมะยมอีก <laughs> เยอะเลยตรงนี้ทุกคน เนี่ย เจอแล้วแหล่ง โอ้โห เยอะมาก โอ้โห กลางแดดเลย โอ้โห เชื่อเหอะว่าเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดค่ะ มันเยอะเหลือเกิน